ฟังเสียงลมดูนะครับ ฝนก็จะตก โอ้โหงานนี้มีเปียกนะครับผมเดินกลับบ้าน แต่เขาบอก เลยนะครับ ว่าบรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ เอาเอากับข้าวมานั่งกินนะครับจิบเบียร์โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยทุกคน สวัสดีครับผมพบกับผม BJ.SupperLae นะครับผมวันนี้เราก็มา ออกกำลังกายแถวหมู่บ้านกันนะครับ จะชมจะถ่ายให้จะให้ดูบรรยากาศแถวบ้านว่าดีแค่ไหนนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็ถึงเส้นทางการเดินแล้วนะครับ นี่ครับผมดูทาง มากับผู้สาวครับผม วันนี้มีคนเดินเป็นเพื่อน ดูบรรยากาศครับ มีเด็กๆน้องๆเขามาออกกำลังกายกันนะครับ นี่คือ วิวบรรยากาศแถวบ้านนะครับ โอ้โห หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เป็นไงบ้างครับความรู้สึก ตอนนี้ผมก็ พกมีดมาด้วยนะครับ จะมาหาของกินข้างทางด้วย เรากำลังกายไปด้วย หาของกินไปด้วย ดู ธรรมชาติครับ สวนกล้วยเต็มเลยนะ จะมาหากล้วยด่างกันนะทุกคน เหนื่อยไหมคะ
บ่
บอ
บ่เหนื่อย
เหนื่อย
บ่อิดเด้อ
เดินไปกล้วยหากล้วยไปด้วยนะครับ ชูดิ เดี๋ยวถ้าเห็นวิวสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะทุกคน ทุกคนผมเดินไม่ได้สักพักผมก็เจอนี่ ใช่หรือเปล่าเนี่ยทุกคน ดูน่าจะด่างอยู่นะครับ เนี่ย ใช่ไหม
บ่ใจ
คืนนี้น่าจะเสร็จผมแน่เลย จูนบอกไม่ใช่นะครับ ส่วนของตาอะไรไม่รู้นะ ขอสักต้นคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ข้างทางซะด้วย นี่นะครับ เราเดินมาได้สักพักแล้วก็เจอ ผลไม้แถวข้าง นี่ดูไหม ปักสีดาใช่ไหม นี่นะครับสามารถเด็ดกินได้เลย ที่ผมเอามีดมานี่ไม่เสียหายเสียหายอะไรนะเพื่อนทุกคน วิจะไปซื้อ ของข้างทางนี่กินได้หมดเลยนะครับ
ตำก่อน
อร่อย อร่อย ล้ำขนาดเลยเจ้า มาทุกคน เจออีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ พันธุ์นี้น่าจะอร่อยนะ มาใช่ครับผมขอสแกนเดอร์ เออไปเถอะ ขออนุญาตเลยนะครับ กินได้เลยนะครับ ปลอดสารครับผมฝรั่ง แถวบ้านท้องบะมั่นเมือง บะมั่นเหมือนกับจุนภาษาเหนือเรียกว่าอะไรนะครับ
หมอมัน
บะมั่น อืม แซ่บเด้อ ขออีกลูกได้ไหมอ่ะทุกคน
มันก็จะแข็งหน่อยๆ
ได้มาอีกลูก ลูกนี้น่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวลูกนี้ ลอยน้ำไป
โอ้ยนี่
นี่ครับ มีดผมเอามา ผมรู้แล้วว่าผมต้อง ได้กิน
ปาดดีๆ
อืม ทุกคนดูเนื้อ บะมั่นเมือง จะไม่ค่อยมีขายนะครับผมแถวตลาดเพราะไม่มีใครซื้อกิน <laughs> ใช่ไหม หายากนะทุกคน ไม่ยากหรอกแค่ไม่มีใครมาขายแค่นั้นแหละ อร่อย
กินอย่างกะลำหมดอ่ะตัวนะ
ไปเดี๋ยวไปดู ใกล้จะถึงแล้ว นี่ทางเข้าหมู่หมู่บ้านที่เราจะไปกันแล้วนะทุกคน ผมจะลองทำแบบในคลิปที่เขาทำกัน ได้ปะวะ <laughs> นี่เรามาเดินมาได้สักพักก็มีคนเดินมาสมทบหนึ่งคนนะครับ
ไป
มีแนวร่วมสามคน จะเข้าหมู่บ้านแล้วนะ นี่นะครับผมที่ที่เราจะไปกัน สะพานขวาแตะตรงไป โอเค
เราบอกหมูไหม
มาแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ขวาแตะ นะครับ พาชมบรรยากาศข้างในกัน
ว่ากันดิ
วิวได้มากเลยครับ ฝนก็จะตกนะครับ
เก็บ ถุงเลย
ตาเออ้าว ตาเออ้าว มาแล้วนะ นี่ถึง มาถึงมาถึงจุดนี้นี่หายเหนื่อยเลยนะครับทุกคนดู ดูวิวครับ โอ้โหได้มากเลยอ่ะ ขอเบียร์เย็นๆสักขวดก็พอละ ไปครับ
บรรยากาศได้จริงๆ ได้เดินลุยฝนกลับบ้านแน่นอน
น่าจะได้เกียรติแน่ นี่ถ้าข้าวโพดชาวบ้าน สุกสุกสุกก็แบบว่าแก่ครับ อาจจะได้ลิ้มลองกันบ้างครับ
ข้าวโพดซัดหัวหู <laughs> มาเจอข้าวโพดหวานสักคำ
ปลูกข้าวโพดสันนะครับผมไม่ใช่ข้าวโพดหวานนะ ชาวบ้านเขา จะปลูกข้าวโพดสันเพื่อไปขาย ให้ ลง ประมาณนี้ครับ กำลัง วิ่งไทยวะ จะให้ลูกอะ
กระทายได้ทั้งสองนี่
ไป
เฮ้ย ถ่ายเยอะจริงๆ ปลายปีแล้วแล้วเนาะ
ต้องมาถ่ายใหม่เนาะ
ไหน
มาแล้ว จะบอกทุกคนว่า แค่นี้ก็หายเหนื่อยแล้วอะ เดินมานี่ไม่เหนื่อยเลยมาถึงนี่หายเหนื่อยเลย อะไรนะ อยากได้ มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องรีบกลับเลยครับผมก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายนะ มาแล้ว พายุทอร์นาโด นะจ๊ะ ลมแรงมากเลยนะครับขออนุญาตกลับก่อนนะครับผมเดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปทำอะไรทำกิจกรรมอะไรหรือว่าทำกับข้าวอะไรหรือว่าลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดอะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับผมฝากติดตามผมด้วยนะครับกด subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ช่อง BJ Superland ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย